สืบเนื่องจากเหตุการณ์ก่อนหน้านี้นะคะเป็นคดีเหตุการณ์การยิงนายช่างอบต.หรือว่านายช่างขององค์การบริหารส่วนตำบลตะโละแม่นาค่ะอยู่ที่อำเภอทุ่งยางแดงจังหวัดปัตตานีเหตุการณ์เกิดขึ้นคือวันที่สี่มกราคมนะคะที่ผ่านมาเนี่ยแหละเป็นวันครบรอบสิบเก้าปีไฟใต้พอดีด้วยปรากฏว่าผ่านมาเดือนเศษๆนะตำรวจก็ไปบุกจับผู้ต้องสงสัยที่ก่อเหตุสรุปว่าเป็นเจ้าหน้าที่เกือบทั้งหมดเลยนะคะคนที่ก่อเหตุเนี่ยแหละนายช่างอบต.คนที่ถูกยิงคือนายสุไลมานกุแมนายช่างอบต.ตะโละแม่นาอำเภอทุ่งยางแดงเจ้าตัวเนี่ยได้รับบาดเจ็บนะหลังเกิดเหตุมีพยานที่เขาเห็นเหตุการณ์ด้วยนะคะพยานเนี่ยก็เลยไปชี้ตัวกลุ่มบุคคลต้องสงสัยที่เชื่อว่ากลุ่มนี้แน่ๆเลยเป็นคนก่อเหตุนะคะชี้ไปทั้งหมดสี่รายด้วยกันเจ้าหน้าที่ก็สนที่กำลังเข้าไปปิดล้อมตรวจค้นแล้วจับมาได้หมดเลยค่ะจับมาเมื่อวันที่สิบเก้ากุมภาพันธ์ที่ผ่านมาหลังจากเกิดเหตุประมาณหนึ่งเดือนครึ่งกลุ่มที่ถูกควบคุมตัวก็ยังถือว่าเป็นผู้ต้องสงสัยสี่คนดังต่อไปนี้นะคะหนึ่งนายฮัมซันมานานุระมาตานุระ อายุสามสิบเจ็ดปีเป็นเจ้าหน้าที่อสหรือว่าอาสารักษาดินแดนอำเภอทุ่งยางแดงสองนายอาซันบูกอรีซือเมงอายุสี่สิบปีเจ้าหน้าที่อสอำเภอทุ่งยางแดงเหมือนกันเลยค่ะแต่คนนี้น่าสนใจตรงที่พอไปดูภายในห้อง ที่เจอนะเจอระเบิดสังหารชนิดขว้างจำนวนหนึ่งลูกระเบิด ที เอ็น ที อีกสองลูกขนาดลูกละครึ่งปอนด์ฝักแคระเบิดจำนวนหนึ่งเส้นยาวประมาณห้าสิบเซนกระสุนปืนแล้วก็แมกกาซีนปืนคาร์บินกระสุนห้าสิบนัดเลยนะคะเจอของเพียบเลยอ่ะคนที่สามคือนายมกรีชาลีอายุยี่สิบสี่ปีลูกจ้างอบต.ตะโละแม่นาคนที่สี่คือนายมาหามะเจนิอายุสี่สิบสองปีนะคะเป็นสมาชิกอบต.เหมือนกันต่อมา เหตุการณ์เมื่อวานนี้ค่ะมีความคืบหน้าของคดีนี้โผล่ออกมาปรากฏว่าผลของการซักถามเบื้องต้นผู้ต้องสงสัยสี่คนที่ควบคุมตัวมาได้เนี่ยปรากฏว่าหนึ่งในสี่เป็นอสเขายอมรับสารภาพว่าเขาเนี่ยแหละมีส่วนเกี่ยวข้องกับการยิงนายช่างอบต.จริงๆเขาทำหน้าที่เป็นคนติดตามดูความเคลื่อนไหวเป้าหมายแล้วก็ยังซัดทอดไปถึงบุคคลที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์อีกสองรายด้วยกัน อ้างว่าเกี่ยวข้องกับวัตถุระเบิดที่พบในที่พักของอสด้วยทั้งระเบิดสังหารชนิดขว้างแล้วก็ ที เอ็น ที รวมถึงตัวฝักแคระเบิดด้วยนะคะก็นำไปสู่การจับกุมอสอีกสองคนที่ถูกซัดทอดนะเพราะฉะนั้นรวมทั้งหมดแล้วเนี่ยอสที่เป็นเจ้าหน้าที่รัฐมีสี่คนนะคะ ที่เขาบอกว่าเกี่ยวข้องอยู่นะตอนนี้สองคนที่เติมเข้ามาใหม่ค่ะนายแวซูดีเยาะเป็นอสอำเภอทุ่งยางแดงทำหน้าที่เป็นคนสั่งการให้ไปดูเป้าหมายตรวจสอบบ้านพักก็ไปเจอปืนอีกหลายกระบอกคนที่สองคือนายนูนมัน ยามาอสอำเภอทุ่งยางแดงเหมือนกันเลยทำหน้าที่เป็นผู้นำวัตถุระเบิดและอุปกรณ์อื่นๆไปฝากไว้หลังก่อเหตุยิงนายช่างอบต.ตรวจสอบในบ้านเจอปืนอีกหลายกระบอกเจ้าหน้าที่หน่วยงานความมั่นคงนะคะให้ข้อมูลกับข่าวข้นคนข่าวมาบอกว่าเหตุการณ์การยิงนายช่างอบต.เนี่ยถือว่าเป็นเหตุส่วนบุคคลเพราะว่าการสอบสวนขยายผลผู้ต้องสงสัยทั้งหมดเนี่ยเชื่อว่ากลุ่มนี้รับจ้างจากพวกพ้องมาก่อเหตุสังหารซึ่งเจ้าหน้าที่กำลังอยู่ระหว่างการสอบสวนขยายผลอยากจะสาวไปให้ถึงตัวผู้จ้างวาน
ต่อไปนี้คือข้อสังเกตครับถ้าคุณผู้ชมดูนะผู้ต้องสงสัยเกือบทั้งหมดนี่เป็นอส
ค่ะ
ถือว่าเป็นหนึ่งในฝ่ายความมั่นคงนะครับและอสคือกองกำลังของฝ่ายปกครองอสส่วนใหญ่เนี่ยเป็นคนในพื้นที่ผ่านการคัดเลือกฝึกอาวุธและบรรจุเข้าทำหน้าที่ก็ทำงานกับฝ่ายปกครองและกองกำลังประชาชน การเข้าไปค้นบ้านอสแต่ละคนปรากฏโอ้โหพบอาวุธปืนเครื่องกระสุนจำนวนมากต้องไปตรวจสอบที่มาที่ไปจดทะเบียนถูกไหมเคยก่อเหตุรุนแรงมาก่อนหรือเปล่ามันมีความเป็นเป็นไปได้นำอาวุธเหล่านี้ไปก่อเหตุรับจ้างฆ่าหรือล้างแค้นส่วนตัวแล้วก็ไปกลบเกลื่อนว่าเป็นการกระทำของผู้ก่อความไม่สงบ หรือการไปพบวัตถุระเบิด ที เอ็น ที และฝักแคระเบิดนะครับซึ่งหมายถึงวัตถุระเบิดแรงสูงชนิดอเนกประสงค์มีลักษณะเป็นเส้นกลมเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ ศูนย์จุดห้า เซนติเมตรจุดชนวนด้วยไม้ขีดไฟหรือไฟแช็กหรือตัวจุดระเบิดอื่นๆเนี่ยนี่ถือว่าไม่ปกติไม่ธรรมดานะครับเพราะไม่ใช่ยุทโธปกรณ์ตามมาตรฐานที่อสจะสามารถครอบครองได้เรื่องนี้เป็นโจทย์ที่เจ้าหน้าที่ต้องไปตรวจสอบมีการใช้วัตถุระเบิดเหล่านี้ไปก่อเหตุอะไรหรือไม่แล้วเอามาสวมรอยอ้างว่าเป็นผลงานของกลุ่มก่อความไม่สงบถ้ามันเป็นแบบนี้จริงโอ้โหสถานการณ์มันยิ่งซับซ้อนแล้วไม่มีวันสงบลงได้เลยเพราะถือว่าเป็นภัยแทรกซ้อนข้อมูลที่น่าตกใจอีกอย่างครับเชื่อไหมบุคลากรที่เกี่ยวข้องกับอบต.ตะโละแม่นาเนี่ยนะมีเหตุยิงนายช่างอบต.อย่างครั้งนี้
ค่ะ
ในอดีตเคยมีคนถูกยิงมาแล้วถึงสี่ครั้งครับ
คะ
ปีห้าหกรองนายกอบต.ถูกคนร้ายลอบยิงได้รับบาดเจ็บปีเดียวกันนะครับปีห้าหกรองนายกอีกคนหนึ่ง
อืม
ถูกคนร้ายลอบยิงอันนี้เสียชีวิต ปีห้าเจ็ดนี่นายกอบต.เลยครับถูกคนร้ายลอบยิงเสียชีวิต
ค่ะ
ปีห้าเก้าปลัด ถูกคนร้ายลอบยิงได้รับบาดเจ็บจนมาถึงนายช่างอบต.เนี่ยนี่ถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่ห้าแล้วของอบต.ตะโละแม่นา
เยอะเนาะ
บวกกับคนที่อยู่เบื้องหลังเป็นกลุ่มอส
ค่ะ
มันยิ่งทำให้สถานการณ์ซับซ้อนขึ้นอย่างที่บอก
อันนี้แหละที่น่ากลัวเพราะ